สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเสื้อเชิ้ตนะครับ แบรนด์ Fade Overall นะครับ น้ำหนักผ้า 13 oz นะครับ ตัวนี้เป็นทรง western นะครับ ทรงคาวบอย กระเป๋าใบเลื่อยนะครับ ผ้าออกลื่นๆนะครับมันมีแค่รอยยับ ตัวนี้ผ้าแห้งเร็วนะครับ โดนน้ำมันก็แห้งเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ใส่คือใส่ธรรมดานะครับ ไม่ได้เน้นให้มัน fade เนี่ย ก็ไม่ได้ถือว่ามันลำบากอะไรนะครับ ก็ ใส่ปกติเลยนะครับ แต่ทีนี้ที่ผมใส่ซ้อน2ตัวคือใส่แจ็คเก็ตด้วย มันก็เลย รู้สึกว่ามัน แข็งไปหน่อยนะครับ แข็งไปนิดนึง มันเจ็บนะครับ รายการที่ผมใช้แข่งขันนี่เป็นรายการนานาชาตินะครับ คนหลายชาติลงแข่งขันนะครับ เกิดว่าใครสนใจก็ ตอนนี้ก็ยังทันนะครับ ไปลงทะเบียนไว้แล้วก็ หลักฐานรูปถ่ายรูป เสื้อที่เราจะใส่เนี่ย สามารถส่งได้ถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตัวนี้เป็นกระดุมเหล็กนะครับ กระดุมเหล็กกระดุมที่เขาใช้ทำกางเกงนะครับ ถ้ามันเป็นกระดุม snap นะครับ ที่ดึงมาก็จะดึงออกได้เลยง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็ต้องค่อยๆแกะเหมือน เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แข่งขันสนุกๆครับ ไม่ได้คิดว่าเราจะชนะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองก็ลองดูได้นะครับ ปีนี้เป็นมันพิเศษตรงที่เขาไม่จำกัดแบรนด์นะครับ เราสามารถใช้เสื้อตัวไหนก็ได้นะครับ เป็นเสื้อเชิ้ต กับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ตัวไหนก็ได้ แต่ผมลงปีนี้ผมลง2ตัวเลยนะครับ ใครอยากจะลองก็ ลองดูได้นะครับ ปีที่แล้วผมได้ที่1นะครับ ก็เลยได้เสื้อแจ็คเก็ต Iron Heart มา เป็นของขวัญเป็นของรางวัลนะครับ แล้วปีนี้ผมก็เอาเสื้อ Iron Heart ตัวนั้นมาลงนะครับ ลงแข่ง กางเกงนี้เป็นของ Mr. Freedom นะครับ ก็จะพยายามใส่แล้วมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามัน ไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าใส่ไปแค่ 2-3 วันมันบอกไม่ได้แล้วครับว่ามัน เฟดแล้วมันสวยไม่สวยนะครับ ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ